ทางจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะจากโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ออกให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลเทพราชของอำเภอบ้านโพค่ะ ที่วัดกลางราชบำรุงหมู่ที่สามตำบลเทพราชอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็จัดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในรูปแบบของการบูรณาการงานบริการวิชาการเกษตรทุกสาขา การสาธิตส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกร การจัดนิทรรศการความรู้ทางการเกษตรณจุดเดียวกันในรูปแบบให้บริการเคลื่อนที่โดยวันนี้นะคะ เปิดให้บริการคลินิกเกษตรได้แก่คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกปศุสัตว์ คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย แล้วก็คลินิกทั่วไป โดยมีเกษตรกรในพื้นที่ตำบลเทพราช และตำบลใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายค่ะ ส่วนที่ทางโรงเรียนของโรงเรียนตะโกดอนย่านางนะคะ ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการให้บริการประชาชนและแก้ไขปัญหาแก่เกษตรกรในพื้นที่ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน เข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องการเกษตร โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร นำองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนค่ะ